อันนี้เท้าผมลงพื้นสองข้างนะครับ
เขาทำสรีระรถดีมากเลยนะระบบเหมือนถอดแบบมาจาก Africa Twin เลยนะ มีสไตล์ Honda เนาะคือทนทานแล้วก็ประหยัดแล้วก็อะไหล่ก็ไม่แพง
ใช่ ใช่
สวัสดีท่านนะครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Honda Big Wing พิษณุโลกนะ มาดูรถใหม่ครับ Honda Transalp นะครับ xl750 กำลังเป็นกระแสมาก ตอนนี้รถล็อตแรกเข้ามาที่นี่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีรถอยู่นะครับ มีคันที่จองก็ส่งไปแล้ว แล้วก็มีคันที่หลุดจองนะ ใครที่อยากได้รถนะครับ ลองทักเข้ามานะ เพราะว่าวันที่คลิปนี้ฉายออกไปเนี่ย รถอาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้นะครับ ยังไงลองทักมาดูก่อนนะครับ
ครับใช่ครับ
ตอนนี้มีสีขาวใช่ไหมครับที่
ใช่ครับตอนนี้ก็ยังมีสีขาวนะครับที่ยังจองได้อยู่แล้วก็สีดำก็ยังมีรถเช่นกันครับผม
ยังจองได้อยู่ อ๋อสีดำก็ยังมีรถนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าแบบเห็นบอกว่าจองกันตั้งแต่ต้นปีเนาะตอนนี้เขาเปิดตัวตอนนี้รถก็เข้าละ
ใช่พอเปิดตัวก็จองกันเข้ามาเลยรอกันนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ คือกระแสแรงเพราะว่าตอนนี้รถแนว Touring Adventure เนี่ยกำลังได้รับความนิยมมากเลยนะในไทย สองรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ถ้าคันสีดำนะครับจะอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับ
389,000 บาทนะ
ใช่แต่ถ้าเป็นคันสีขาวนะครับจะอยู่ที่ 394,000 บาท ราคาของตัวรถก็จะต่างกันอยู่ประมาณ 5,000
ต่างกันนิดเดียวนะ
ใช่ต่างกันนิดนึง
คือสีขาวนี่มันจะเหมือนจะได้อารมณ์แรลลี่มากกว่าเนาะจะได้มีล้อทองแล้ว
ใช่ครับ ความต่างของราคาก็จะได้ในส่วนของ part ชุดสีนะครับที่เป็นสีขาวมาของตัวนี้เลยที่เป็นลายเดียวกับตัวที่เปิดตัวด้วย
อืม อ่า อ่า อ่าใช่ใช่
นะครับส่วนสีล้อก็จะได้เป็นสีทองนะครับแต่ถ้าคันสีดำจะคุมโทนทั้งหมดเลย
อืม จะเป็นโทนดำหมดเลยนะ
ใช่เป็นโทนดำหมดเลยครับ
ตัวนี้ก็จะได้อารมณ์แบบแรลลี่มากเลยนะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ภูเขาเอล
ใช่ ใช่เทือกเขาเอลครับ
<laughs> ที่เป็นที่มาของชื่อเขา ตัวนี้นี่เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ของ Honda เลยใช่ไหมแบบสดๆซิงๆเลยนะ
ใช่ครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาใหม่นะครับก็พัฒนามาพร้อมกับตัวของ Hornet นะครับ 750
อืม ใช่ใช่
บล็อกเครื่องพัฒนาใหม่ทั้งหมดส่วนตัวเฟรมก็ออกแบบใหม่
อืม อืม อันนี้โช้คหน้าก็เป็นดิสเบรกคู่นะครับ เป็น upside down ของนิชินอ๋อไม่ใช่ เป็น upside down ของโชว่าเนาะ
ครับ
โอ้แต่ กระบอกใหญ่มากเลยนะ
ครับ
แล้วก็มีการ์ดโช้คมาให้ด้วยนะครับ
ใช่
โอ้ล้อหน้า
ตัวนี้
21 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับล้อหน้า 21 นิ้วครับ
ล้อใหญ่เลยเนาะ
แต่ว่าตัวนี้โช้คก็ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนๆที่เป็น Transalp มาเหมือนกันเนี่ยก็จะเป็น
อืม
แกนโช้คที่ใหญ่ขึ้นนะครับตัวนี้อยู่ที่ 43 มิล
อืม อืมใช่กระบอกโช้คใหญ่มากเลยอะดูแล้วระยะยุบน่าจะเยอะมากนะสำหรับข้างหน้าเนี่ย
ครับผม ใช่ครับ
ดิสเบรกหน้าคู่ของนิชินนี่ก็จะไม่หนึบมากนะแต่แบบมันจะ smooth ตอนจับเนาะมันเป็น
ใช่ครับ smooth ตอนจับ
เอกลักษณ์ของเบรกเจ้านี้จริงๆนะ
<laughs> ใช่ครับ
แต่ผมชอบนะเพราะมันเหมือนว่าเวลาเราชะลอมันจะลงตามมือง่ายกว่าอืม
ใช่ความนุ่มนวลจะมีมากกว่าแต่ว่าก็เพิ่มมาด้วยดิสเบรกอีกหนึ่งข้างที่
อืม อืม
ทำให้การยึดเกาะมันดีขึ้นในส่วนของจานเบรก
ใช่ใช่ใช่แล้วจานเบรกก็ใหญ่มากด้วยนะ
ใช่ครับ
อยู่แน่นอนเลย แล้วก็เขามี rack ท้ายมาให้เลยนะ
ใช่ครับ rack ท้ายจะมีมาจากโรงงานแบบนี้ให้เลย
โอ้นี่ โห rack ท้ายดูทนดูแข็งแรงมากเลยนะ แล้วก็อันนี้คือพร้อมวางปี๊บเลยนะ
ใช่ครับมีรูมาให้พร้อมครับถ้า
<laughs> อืม
วางชุดปี๊บหลังก็วางตะแกรงได้เลย
อืม
หาจุดยึดน็อต
เขาบอกว่ารถเบาด้วยใช่ไหม
น้ำหนักเบาครับ
อืม
ถ้าเทียบกับ CC แล้วเนี่ยตัวนี้จะใกล้เคียงกับตัว650เลย
อืมโหใกล้เคียงกับตัว650เลยนะ
ใช่ครับ
รถเบามากเลยนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
น้ำหนักโดยรวมก็อยู่ประมาณ200นิดๆ200ต้นๆเท่านั้นเอง
ตอนตัวนี้นี่ถ้าใครอยากจะขยับจากพวกตระกูล500มาเล่นตัวนี้คือน่าจะเหมาะนะ เพราะว่ารู้สึกเหมือน ถ้าเกิดสมมติบางคนนะที่เขาเหมือนขยับไป Africa Twin อ่ะเขาจะบอกว่าบางคนบอกตัวนั้นมันสูงใหญ่อะไรอย่างนี้ไปแต่ตัวนี้ดูกำลังจะพอดีพอดีนะ
ครับ ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าเน้นเดินทางด้วยใช้งานในชีวิตประจำวันด้วย
อืม อืม
ทอเน็ตทางเอลค่อนข้างตอบโจทย์นะครับเพราะว่าถ้าแอฟริกาเนี่ยจะ
อืม
body จะค่อนข้างสูงนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างกว้างกว่าถ้าใช้ในงานถ้าใช้งานในเมือง
อ๋อ อืม
อาจจะรู้สึกว่ารถมันเทอะทะไป
อืมใช่ใช่ใช่ตัวนี้ดูแบบว่าแบบไม่ได้ใหญ่เกินมากเท่าไหร่เนาะ
ใช่
คุณก้าวสูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ177ครับ
177นะเดี๋ยวลองคล่อมให้ดูนะครับว่าความสูง177คล่อมแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับผม ก็
อ๋อ
ถ้านั่ง
อ๋อ
นะครับก็ อันนี้เท้าผมลงพื้นสองข้างนะครับ
เออลงแตะพื้นได้ทั้งสองข้างเลยนะ
ก็ประมาณ กลางเท้าเลย แต่ถ้าเราสไลด์ก้นช่วยเนี่ยมันก็ทำให้เท้ามันเต็มมากขึ้น
อ๋อ โอ้อย่างนี้ผมว่าก็น่าจะขี่กันได้ไม่ยากนะ
ครับผม ใช่ครับ
เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นทรงสรีระเบาะมันค่อนข้างเว้านะผมว่าจะสไลด์ก้นหรือจะอะไรช่วยก็น่าจะง่ายนะ
ใช่ครับ
อันนี้สูง170เนาะ
ครับ177
177
ถ้า แต่ว่าในส่วนของโช้คของตัว XL เนี่ย
อืม
จะมีระยะยุบค่อนข้างเยอะนะครับพอเรานั่งมาเนี่ย
อืม
body ของตัวรถมันจะมีการยุบตัวลงไปอีก
ใช่ใช่เมื่อกี้พอขึ้นปุ๊บชกมันลึบลงไปเลยนะอืม
ใช่ครับ แต่ถ้าอันนี้ผมจะลองสไลด์ก้นให้ดูนะครับก็คือ
อืม
ขาด้านหนึ่งวางอยู่บนพักเท้า อีกด้านจะเต็มพื้นเลย
อ่า อืม
ครับผม
พอสไลด์ก้นปุ๊บก็กระชับขึ้นอีกเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวนั้นลองยืนดูหน่อยสิครับ
ครับ
ยืนได้ไหม
ยืนบนรถใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่
ถ้ายืนนะครับก็สามารถยืนได้เลย
อ๋อ
แล้วก็ช่วงถังจะค่อนข้างกว้างนะครับมันก็จะทำให้เรา
อ่า
จับกับตัวรถได้ดีขึ้น
อ๋อ เข่าบีบกับถังพอดีเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับหนีบด้านข้างได้เลย
โอ้เขาทำสรีระรถดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่ครับถ้า
อืม
เรายืนเพราะว่าเน้นตัวนี้เป็นรถที่เน้นการลุยอยู่แล้วครับผมกับที่มีการออกแบบมา
อืม โอ้แสดงไอ้สรีระรถเขาออกแบบดีจริงๆนะเนี่ยรุ่นนี้
ใช่ครับ
ผมว่าอันรุ่นนี้ถ้าเกิดว่าสูงสัก165ก็ยังน่าจะขี่ได้นะเพราะดูจากโครงสร้างรถแล้วมันไม่ใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ
เหมือนมันขยับขึ้นมาจาก
ถ้า
500X นิดเดียว
นิดนึงครับนิดนึง
อืม เพราะว่า
ถ้า 165เนี่ยสไลด์ก้นช่วยผมว่าน่าจะได้เลยกลางเท้าถึงเกือบเกือบเต็ม
ใช่ เพราะว่าผมเคยออกทริปกับ Big Wing พิษณุโลกเนี่ย ก็จะมี คนสวเนาะคุณลุงผู้สูงอายุ เขาขับ 500X กันได้นะ แล้วคันนี้ใหญ่กว่านิดเดียว ผมว่าน่าจะขี่ง่ายนะ ถ้าเกิดคนสูง 160 165 ก็ยังน่าจะพอไหวนะครับเนี่ย
ครับ
ตัวนี้ยางนี้จะเป็นยางมียางในอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะเป็น มีใช้ยางในนะครับ
แต่ว่าล้อหน้า 21 เลยล้อหลัง 18 เลยนะ คือพร้อมลุยแล้วพร้อมเดินทางมากเลยนะ
ใช่ครับ ใช่
คือล้อหน้าใหญ่เนี่ยเวลามันลงหลุมอะไรมันลูดไปเลย มันจะค่อนข้างกระเทือนน้อย แล้วก็ผ่านอุปสรรคง่ายนะ พวกถนนขรุขระทางลูกรังก็จะกระเทือนน้อยกว่า แล้วก็ยางอันนี้เป็นยางแบบ dual purpose นะครับ เป็นยางแบบวิ่งได้ 2 เส้นทางนะ คือทางเรียบก็ได้ แล้วก็ทางลุยก็ได้นะครับ เป็นยางแบบวิ่งได้ 2 เส้นทาง คือบั้งมันยังไม่ใหญ่มาก อย่างเงี้ยยึดเกาะถนนดีนะ ทั้งสองแบบเลย แต่ว่าอันนี้ตัวดำนี้ก็เป็นยางคนละลายนะครับ <laughs> เหมือน Africa Twin เลย คือคนละสีก็ให้ยางคนละลาย ไฟหน้าเป็น LED แล้วนะ โอ้โห โคมสว่างมาก <laughs> ไฟเลี้ยวก็เป็น LED แล้วรอบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้ อันนี้ชิวหน้าปรับระดับไม่ได้นะ แต่ว่าชิวสูงนะครับ แล้วก็คันนี้เขาออกแบบให้แบบมันลุยได้เนาะ เพราะฉะนั้นชิวเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นต้องปรับระดับได้ก็ได้ เพราะว่าทัศนวิสัยของคนขี่เนี่ยจะมองทางได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ อ๋อ มีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เป็นช่องดูดอากาศ อ๋อ แล้วก็ระบายอากาศออกตรงนี้เลยนะครับ มีช่อง อ๋อ ดันลมขึ้นตรงนี้เลย ผ่านหม้อน้ำตรงนี้เลยนะ อ๋อ น่าจะระบายอากาศดี ตัวนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นกุญแจฝังชิปเนาะใช่ไหม
ใช่ครับเป็นกุญแจชิปครับ
เป็นกุญแจชิป ผมว่านะ อันนี้มันเป็นเครื่องยนต์2สูบตัวเดียวกับ Hornet เนาะ ถ้าเกิดว่าได้ท่อลั่นๆสักใบหนึ่งนี่น่าจะมันเลยนะเนี่ย
อ่าใช่ครับ
อ๋อ อันนี้เป็นจอตัวเดียวกับ x-adv เลยนะ สวยมากเลย โห ชัดมาก แล้วก็มีการตั้งค่าได้หลากหลายนะครับ อ๋อ มี ABS มี Engine Brake ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็มี ABS อ๋อ ABS เปิดปิดได้นะ
เปิดปิดได้ครับมี traction control ตัวนี้สามารถปรับตั้งค่าได้ในส่วนของ
โหสำหรับพร้อม
user mode เลยครับ
โอ้โห ละเอียดมากเลยนะ ตั้งได้ถึง user mode เลยนะ นี่เหมือนระบบเหมือนถอดแบบมาจาก Africa Twin เลยนะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ ประกับด้านนี้นะครับ อ๋อ นี่ไง Data อ๋อ สามารถเซตตรงนี้ได้ นี่นะครับ นี่ นี่เปลี่ยน อ๋อ ตรงนี้เปลี่ยนโหมดใช่ไหม
ใช่ครับจะมีการเปลี่ยนโหมด
อ๋อมีโหมด Sport Standard Rain Gravel โอ้มีทั้งหมด 5 โหมดนะครับ
ใช่จะมีให้ทั้งหมด5โหมดครับ
รวมโหมด User ด้วยนะ
ใช่
โหแต่หน้าจอบอกครบนะ ขนาดขาตั้งเซ็นเซอร์ขาตั้งยังมีบอกเลย
ใช่ครับ
เกียร์ว่างอยู่ มี 5 โหมด แล้วก็มีโหมด User โหมด User นี่เข้าไปปรับค่าเองได้นะ
ใช่ครับ
โอ้แต่ ABS เปิดปิดได้นี่พร้อมลุยมากเลยนะ
<laughs> เพราะว่าตัวนี้ถ้าสมมุติว่าในการที่เรานำรถไปลุยเนี่ยบางที ABS มันก็มีผลกับการเบรกเหมือนกัน
ใช่ มันทำล้อสไลด์ไม่ได้เนาะ
บางทีเขา ใช่ครับเขาก็เลย ตั้งขึ้นมาให้สามารถเปิดและปิดได้ครับไว้ในการลุย
โหก็ถือว่าให้มาดีนะก็ครบเลยนะครับเนี่ยโอ้ประกับตรงนี้ตรงไอ้ประกับตรงนี้นี่เหมือนไอ้นั่นเลยเนาะเหมือนไอ้ x-adv เลยเนาะ
ใช่ครับ
ถอดแบบมาหมดเลยนะ ดีจัง แล้วก็ด้วยความที่ว่าเขาเป็น Honda เนาะก็ อะไหล่พวกอะไหล่เบิกอะไรพวกเนี้ยก็จะเบิกอะไหล่ได้ง่ายแล้วก็ไวกว่ารถทั่วไปเนาะ
ใช่
เท่าที่ดูแล้วนี่เหมือนแบบว่า ใช้ชิ้นส่วนของหลายรุ่นมากเลยนะ <laughs> แต่ว่ามันเป็นข้อดีเขาแหละเพราะว่าอะไหล่ก็จะไม่แพงแล้วก็เบิกได้ไวแล้วที่สำคัญเลยคือบำรุงรักษาก็ถูกใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับการบำรุงรักษาก็ ไม่ต่างจากพวกตัว500หรือ650เลย
โอ้เหรอโอ้ถ้าอย่างนั้นนะถือว่าเหมาะกับคนไทยมากเลยนะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วเขาบอกว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้ก็ประหยัดด้วยนะ
ประหยัดครับแล้วด้วยน้ำหนักรถของตัวรถเองที่มันเบาด้วยเนี่ย
อืม อืม
ก็ทำให้ภาระในการที่เครื่องยนต์จะรับแรงเนี่ยค่อนข้างน้อย
อืม
ก็เลยทำให้มีอัตราเร่งที่ดี
อืมเออใช่พอรถมันเบาแล้วเครื่องแรงอะเนาะเพราะว่าตอนนั้นที่ผมมาถ่ายไอ้
ครับผม ใช่ครับ
Hornet อะก็ยังมีคนมาคอมเมนต์เลยนะบอกว่าเอ้ยรถมันเบานะแล้วก็ประหยัดด้วยเครื่องบล็อกเนี้ย
ใช่ครับ
มันเหมือนแบบว่ามันมีสไตล์ Honda เนาะคือทนทานแล้วก็ประหยัดแล้วก็อะไหล่ก็ไม่แพง
ใช่ ใช่ครับ
อืมเหมาะมากเลยอืม อืม โอ้ เออพอเวลาคล่อมปุ๊บมันลงเยอะจริงๆเนาะ
ใช่หน้าหลังลง
อืม อันนี้ผมสูง179คือขาลงได้สองข้างเลยนะ พอสไลด์ขึ้นมาข้างหน้าก็โหสบายนะก็เต็มเต็มนะ
เต็มเท้าเลย
อืม อืม ผมว่าก็คนตัวไม่สูงมากก็น่าจะขี่ได้นะเพราะว่าตอนอันเนี้ยพอคล่อมปุ๊บมันเหมือนมันใหญ่กว่า
ใช่
500X นิดเดียวจริงๆเนี่ย มัน
นิด
เออนิดเดียวรู้สึกเหมือนแบบนิดเดียวจริง
แต่ถ้าจอดเทียบกันเลย
ๆอืม
คันต่อคันมิติรถตัวนี้จะรู้สึกว่ายาวกว่า
อ่า
ก็กว้างกว่านิดนึง
ใช่ใช่เขาบอกว่าไอ้ฐานล้อที่ยาวกว่าเนี่ย แล้วล้อหน้าใหญ่อะมันกลายเป็นว่าทำให้มันนิ่ง เออมันจะไม่เหมือนที่แบบพอขี่เร็วๆแล้วล้อหน้าใหญ่แล้วหน้ามันจะสายสายเออแต่ตัวนี้กลายเป็นนิ่งเพราะฐานล้อมันยาว
ฐานล้อมันกว้างกว่า
เขาก็เหมือนเก็บจุดอะไรอย่างเงี้ยมาพัฒนามาเปลี่ยนมาปรับให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะ อืม อุ้ย
ผมว่าน่าจะ
อืม
ล้อได้เทียบเคียงกับแอฟริกา
ใช่ใช่ ก็ถือว่าได้ฟังก์ชันครบนะ เบาะเนี่ยมีความเว้าตรงเว้าแบบลึกลงมาเลยนะ แล้วก็ตรงเนี้ยโหนกตรงเนี้ยมันค่อนข้างสูงนะครับ เวลาเราดันคันเร่งแล้วรถมันพุ่งเนี่ยก็ตรงเนี้ยก็จะช่วยพิงหลังนะ แล้วเวลาเดินทางก็จะนั่งได้สบายมากๆเลยครับ คือเบาะกว้างอะแล้วเบาะคนซ้อนก็มีพื้นที่นะ คือเบาะคนซ้อนนี่ถือว่าใหญ่เลยครับ สายซ้อนน่าจะชอบนะ แล้วเบาะนิ่มด้วยเนี่ย คือเบาะเนี่ยผิวสัมผัสคล้ายๆ Africa Twin เลยครับ เหมือนเลยแหละไม่ใช่คล้าย ตัวหนังเบาะทำดีนะครับเนี่ย ตัวรถก็จะมี ก็มี traction control นะ ก็พวกตระกูล 500 เนี่ยยังไม่มี traction control ให้มานะ ตัวนี้ก็มีให้มาแล้ว แล้วก็ traction control เนี่ยปรับได้หลายระดับด้วยนะ จากหน้าจอตรงนี้เลยครับ ก็ถือว่าให้ฟังก์ชันออปชันเหมือนรุ่นใหญ่มาครบทุกอย่างเลยนะ โช้คหลัง ได้นะครับ ผมเห็นแล้วมันมีกลไกอยู่ตรงนั้น แต่อาจจะต้องใช้อุปกรณ์นะ ก็ถือว่าเซตค่าได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ก็โอเคนะสำหรับใครที่แบบเอาไปใช้ในสายเดินทางหรือสายลุยก็เซตค่าได้ครับ โช้คหลังเดี่ยวของโชว่านะครับ แล้วก็ มีกระเดื่องทดแรงแบบ Pro Link นะครับ โช้คหลังระยะยุบก็เยอะนะ คือรถพร้อมลุยมาก ผมชอบตรงที่ว่ามันเป็น Pro Link นี่แหละ คือให้มาอย่างกับรุ่นพี่เขาที่เป็น Africa Twin เลยครับ เนี่ยแล้วก็การกระทุ้งนี่ของนิชินเลยนะ สวยสวย นี่ก็พักเท้าก็พับได้นะ เวลาล้มมันจะไม่หักไม่พังครับ ตัวนี้ถ้าใครที่จะขยับขึ้นมาจาก 500 ซีรีส์ผมว่าค่อนข้างเหมาะมากเลยนะ คือสมมุติว่าใครที่แบบยังไม่อยากขยับไปเล่นขนาดตัวใหญ่ตัวพันอย่าง Africa Twin อะ แล้วก็ รวมทั้งแบบค่าดูแลรักษาค่าอะไหล่ค่าซ่อมบำรุงเนี่ย ผมว่าตัวนี้ราคาอยู่ตรงกลางนะ เพราะว่าถ้าขยับไปที่ตัวพันอะค่าดูแลรักษาค่าซ่อมบำรุงมันก็จะไปทั้งหมดเลย แล้วก็ Africa Twin ก็ค่อนข้างจะสูงใหญ่กว่าจริง ๆ ครับ ตัวนี้นี่ผมว่าถ้าใครขยับขึ้นมาคุณน่าจะขี่ตัวนี้ได้ยาวนะ ได้ค่อนข้างยาวครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ Honda เขาทำมาขั้นตรงกลางเนาะสำหรับใครที่แบบมาจาก 500X แล้วอยากจะขยับอ่ะ แล้วก็แบบไม่ได้อยากจะขยับสูงขึ้นไปถึงตัวพันก็ XL750 นี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะผมว่าสำหรับใครที่อยากได้รถแนว touring นะครับ Adventure Touring ลุยได้ ท่องเที่ยวได้ครับ ตอนนี้มี แรกอยู่นะ ใครสนใจรีบจองเลยนะครับ อันนี้คือข้อมูลเพิ่งรู้มาเลย คลิปนี้ก็ขอบคุณน้องก้าวมากนะครับ
ครับยินดีครับ
แล้วก็ใครสนใจนะครับก็ทักเข้าไปได้เลยนะแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็อยากรู้อะไรเกี่ยวกับ xl750 นะก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยแต่ถ้าสนใจรถก็ทักไปที่ Big Wing ได้เลยนะรถยังมีนะครับ แล้วก็สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวพบเรื่องราวต่อๆไปในคลิปต่อๆไปนะสวัสดีครับ